ครับสวัสดีครับ ก็ในเรื่องของการจัดงานวันเด็ก กำลังเข้มงวดเข้ามา เมื่อกี้ก็หารือกับทีมงานนะครับว่าเรื่องของการ เล่นเกมนะฮะจะมีอะไรบ้างคือหลักๆก็คือว่า วันอาทิตย์เนี่ย เราก็ จะมีงานวันเด็กวันที่ 12 มกราคม 2568 นะฮะ ผมก็จะ กล่าวเปิดงาน ถัดมาก็จะมีเรื่องของการ เล่นเกมเก้าอี้ดนตรี มีเล่นเกม Simon Says แล้วจะให้เด็กๆเนี่ยมาเยี่ยมชม ห้องทำงานของผมก็คือห้องนี้นะครับ ถัดมาก็จะมีในเรื่องของการเล่นเกม โยนห่วง เกมรูบิก เกมเหยียบลูกโป่งนะฮะ เสร็จสรรพผมก็จะ มอบรางวัลนะฮะ มีรางวัลผู้ชนะเลิศต่างๆ ผู้ชนะแข่งคัดลายมือ ผู้ชนะแข่งวาดภาพ มอบอุปกรณ์การเรียน มอบ ประกาศนียบัตรให้กับ ครูอาสานะ5 คนที่ ถือว่าเป็นคนที่สนับสนุนงานของเราอย่างใกล้ชิดมาในช่วงที่ผ่านมา ทั้งในเรื่องของการสอนภาษาไทย สอนภาษาจีน สอนแกะสลัก เรื่องของรำไทย เรื่องของ สมาคม ชมรม ชาวพุทธนะครับ ก็เนี่ยหลากหลายทีเดียว ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะที่ ผู้ปกครองจะได้นำเด็กมา ซึ่งเท่าที่รู้ก็เด็กเนี่ยน่าจะถึงประมาณ 30 คน เป็นงานสำคัญนะครับ นอกจากนั้นเมื่อกี้ก็ได้พูดคุยกับทีมงานเรื่องของการดูแลคนไทย ได้เล่าให้ฟังเรื่องของการที่มีน้องคนไทยผู้หญิง เดินมาที่สถานทูตตอนดึกๆโยนพาสปอร์ตเข้ามา เราก็พยายามดูแลเคสนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ อยู่ในการดูแลของหมอนะครับ ก็ ถือว่าผ่านพ้นในเรื่องของอันตรายอะไรไปแล้วนะฮะ เพราะว่า หลักๆเนี่ยเราก็เข้าไปช่วยในเรื่องว่าเป็นบุคคลที่ตกอยู่ในอันตรายเนี่ยเราก็ ให้ ลำดับแรกในการช่วยเหลือ ถัดมาก็ หากดูแลตัวเองได้ก็ ช่วยสนับสนุนนะเป็นสิ่งหนึ่งที่ เรากำลัง ดำเนินการอยู่ แต่ว่าในเมื่อ เรื่องต่างๆเนี่ยถือว่าไปในครรลองที่ดีแล้ว ก็เป็นเรื่องที่เราก็จะดู แล้วก็สนับสนุนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ